บัดนี้ตั้งสองแถวนี่ไอ้ หูข้อดีอันบ่นี่เรื่องใด
บ่รู้ดอกข้อดีมันฮู้แต่ว่ามัน
เฮ็ดได้
มันประหยัดพื้นที่
ฮู้แต่ว่าเฮ็ดได้เห็นว่า
ครับฮู้แต่ว่าเจ้าเฮ็ดได้ผมได้เฮ็ดแบบนี้ คือตอนแรกมัน
<laughs>
ล้นสวง สองสองสองเฮานั้น
วันนี้เราอยู่ที่
แต่งงานกันปีนี้ต้องสวงรักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงสาวมามากมาย
ชัยภูมิครับ
เชื่อใจและเชื่อใจเถิดพี่น้องฮักคนดีดินป่าสลายขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอใยดีเชื่อเถิดพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ถ้าคนพี่แต่งงานกับน้อง ถ้าคนพี่แต่งงานกับน้องใจคุณคู่ครองไม่บ่นเลยพี่ชาย
วันนี้จะหมดแล้ว
ไม้เนี่ยบัดเนี่ย
ฮะ
ไม้
เดี๋ยวพาเบิ่งก่อน พาเบิ่งก่อนแนะนำก่อนเนี่ย
อ๋อ
เออเฮาเฮาเป็นไผอยู่ไสเนี่ย
อันนี้อยู่บ้านน้ำจานครับหมู่ที่สี่ตำบลหานอำเภอจังหวัดชัยภูมิครับผม เป็นเครื่องเสียงบ้านๆทั่วไป
อ๋ อ
รับงานกับแต่บ้านเลยนะครับไปไกลไปรถยี่โค้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนฟังฟังว่าท่านเอาไหมแต่บ้านอิหยังก็ครับ
บ้านโนนจาน
บ้านโนนจันทร์
ตำบลละหาร
ตำบลละหาร
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
อ๋ออำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
ครับ ครับ
พาเบิ่งนะครับมีหยังนะ วันนี้ตู้ ตู้พี่เฮ็ดเองป่ะ
เรียงเมื่อตัวอันครับ
เองเบอร์แนลนะ
ครับมันมีตังค์ซื้อให้เอาดีกว่า
ว่าขนาดเฮ็ดเองอะ
ซื้อมือสองยีขายผมพันหาผมเฮ็ดเองดีกว่าอยู่หรอก
<laughs>
นี่เป็น W ครับ
ตู้ W
อัน ครับตอนแรกว่าอีเฮ็ดไงก็นี่แต่มันเปลืองไม้แล้วก็ มันขนยาก
อ๋อ เฮ็ดให้มันลงตัว
ครับ
กับไม้
อันนี้อันนี้ตอนแรกตีตีกรอบแล้วเฮ็ด W ล่ะไม่ว่าพอเลยเป็นศูนย์นี่
ครับ ครับ
ว่าเฮ็ดเป็นเทอร์โบแล้วเรา
อ๋อ
มันเป็นโค้งปั๊มมันเป็นโค้งปั๊มอะนะแล้วผมก็เลยเฮ็ดให้มันมีพอร์ตออกมาจังซี่
เฮ้ยเปลี่ยนใจดิ อ๋อคือว่าง่ายๆเฮ็ดเองหมดเลย
ครับเดี๋ยวกลางนี่ก็เองเบิด
เสียงกลางล่ะ เสียงกลางเฮ็ดเอง
ครับแต่แกงนี่ก็เป็นเหล็กฉีกเฮ็ดหัวเขามาเหลือเหลือมาเฮ็ด
อ๋อ <laughs> บอกง่ายๆซะ
ครับ
ไอ เอาของที่มีเนาะ
ครับหมาของที่มีผมมีสร้างอยู่แล้ว
อ๋อ
แรกลึกอะไรผมเฮ็ดเองเบิดเลยเนี่ย ไอ้พวก
อ๋อแล็กแล็กแขวน
ครับ อันนี้
อ่าแล็กแขวน
ลอกนี่ก็ใส่ของอุบลไอ้เนี่ยก็
มือสอง
บอกไอ้ร้านเนี่ยก็
เป็นอ่าซื้อซื้อมือสองมาป่ะซื้อของใหม่
บอกซื้อ ของไม่ครับ
อ๋อของใหม่
มันยาวหกเมตรก็เลยซื้อของเพิ่นนะเด้
อ๋อ
มันเป็นโซ่โซ่ทดนะเราเอาเอาตัวต่อออกให้มันยาวนี่หกเมตร
อ๋อครับ ก็เป็นดอกอิหยังพี่อยู่ในตู้กลางเนี่ย
ไอ้ดอกกลางนี่เป็นค่านี้ชนะเลือดมากสองนะครับ
ชนะเลิศถึงสี่ดอกเลยบ่
แหลม ครับแหลมเป็นตองแปด ตอนแรกใส่เนี่ยเบอร์ของโคมสันเรา
งานต่อแปด
เบอร์ของเจ้าเรานะผมก็เลยถอดออกถอดออกเบอร์เลยเนี่ย
<laughs> ก็เลยบ่ได้ใส่หยังเลย
ครับบ่ได้ใส่อย่าง
<laughs>
แต่เสียงเสียงแหลมก็โอเคกับพานคือมันบ่บาดหูแล้ว
อ๋อตอนแรกบาดหูป่ะครับ
โอ้ ผมผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนนั่งนี่ไว้มันจวดจวดเลยขนาดผมว่าสีตั้งแต่สองจุดห้าจนหกเคผมคัดเอาเบิดเลยมันก็ยังจวด
อ๋อ
มันจวดคักอีหลีเสียงแหลมนะ
บ่ อ๋อมันดังแห้ง
ครับตอนแรกใส่ power ของ Modify หาร้อยด้วยกัน
ครับ
เราผมว่ามันหนักผมเลยเอาไอ้นี่มาใส่นะ
ซีชแนลนี่ป่ะครับ
ซีเครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนมันมีหยังแน่นี่ครับแอมมีหยังแน่นี่
อันนี้เป็นประกอบประกอบแท่นนี้ประกอบครับ ร้านนี้
ข้างล่างข้างล่างประกอบบ่
ครับประกอบประกอบทั้งสองแท่นเลยครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นบอร์ดหาร้อยทั้งสองแท่นเลย
ครับ
แต่อันนี้มีเก้าอันนี้มีอันนี้มีเก้าคู่อันนี้มีแปดคู่
ครับ
มาเฟด
อืมมัน เป็นหม้อแปลงป่ะพี่
ครับหม้อแปลงเบิดเลยครับ
หมดเลยก็
เราตะกี้ก็ใส่ Modify Modify ก็เป็นหม้อแปลงแล้วมันหนัก แต่งานงานไหนที่ยุ่นโดนเขาเอา
หนักเนาะ
Modify ไปใส่นะ
อ๋อหม้อแปลงสิทนกว่าเนาะ
ครับเพราะว่าอันนี้ผมธรรมดาผมซื้อมาขับไอ้มอนิเตอร์เนี่ย
ครับ
เราว่ามันมันสิเบากว่า
ครับ
เรา Modify ซื้อมาสองแท่นเอ้ยบ่ได้ซื้อมาหรอกมันเป็น
อืม
กองเก่าเราให้เขาให้เขาเฮ็ดให้ให้เขาประกอบขึ้นมาให้
ครับ ครับ อ๋อ
ประกอบขึ้นมาทั้งสองแท่นเลย เรามันมันหนาโคตรแต่อีกครั้งนึงมันมันอยู่สองร้อยกว่าบาทแต่เอามาขับเสียง
เออ
เสียงฮอนนี่บ่ไหวเลยเพราะว่าฮอนเป็นสิบหกโอห์ม
อ่า
โคกโคกโคกเลยแหละ
มันมันกวดกวดป่ะ
ครับ
เออกวดกวดแสดงแอม
ตอนแรกผมก็นึกว่าแต่ผมนึกว่าว่ามันจะขาดน้ำบ่แม่นนั่นดอก ที่ได้มันขยายมันบ่ถึง
อืมแมนแมน
ครับ แต่ถ้าแต่แต่ถ้างานใดมักแห้งๆก็บิดสองตัวนี้บิด
บิดเลย
ครับเป็นเบียดหนึ่งเบียดสองแล้วก็อันนี้ก็มาบิดเป็นเสียงกลางแล้วก็เอา ไอ้ Modify มาขับแหลม
อ๋อ
มีนาไลน์ก็มีอีกสองตัวแต่ว่าเอาไปหลายวันหลายคน
บัดนี้ เห็นเห็นว่าตั้งตู้ตอนแรกไม่ได้ตั้งสี่แม่นบ่ครับ
ธรรมดาอยู่ตั้งสองชั้นครับ
สองชั้นเลย
เอาเอานั่งร้านนั่งร้านขาเมจี้มาตั้ง
ครับ บัดนี้ก็ตั้งสี่บัดนี้มามาข้างๆจังสิเห็นนำ
สองชั้น
นี่ตั้งสองแถวได้อบัดนี้
วันนี้ วันนี้ พอได้ใส่คอร์ดดิจิตอลแล้วก็เลยกะว่ามันได้แล้วแล้วผมก็เลยตั้งเป็นสองแถวหนึ่งคือ
อ่าครับ
บ่อยากขนหลาย
ครับ
แล้วเขาเขาไปแบบเนี้ยเขาไปรถทีเดียวรอบเดียวจบเลย
เอาก็ว่างเลย
ครับที่เสียงกลางก็เอาลงมาใส่รองกลางมันพอดีเลย
ครับแม่น
ก็คือให้เอาคอร์ดมา ตัดให้มันจบนะแต่ฮอนนี่
ครับ
ถ้าบ่แม่นงานวัดงานใหญ่อย่างเดียวก็บ่ใส่ธรรมดาก็ใส่ฮอนตัวเดียว
ว่าใส่เนาะ อ่า โอ้แต่ของไงเลย เอาแล้วอันนี้เอาไว้ใส่ยามคน
แบกรถนี่นะครับ เพราะว่าใส่สายสัญญาณตะกี้มันใส่สายสามสิบเมตรแล้วคนเหยียบแล้วมันล่มหลาย เขาเรียกมันใส่สายสัญญาณเหรอ
คนเหยียบแล้วมันลบ
มันล่มมันล่มคนน่ะเหยียบแล้วคนมันล่ม
มันล้ม คนล้ม
ครับมันอันตรายหลายที่อะไรกันเลยแล้วก็
<laughs> เดี๋ยวนะสายสายอิหยังครับสายลำโพงบ่สามสิบเมตร
มันมีปัญหามา แม่นเส้นละสามสิบเมตรแปดเส้น เพราะว่า
โอ้มันหลายเส้นโพด
ครับเรามันก็
คนคนมันเมือน
พอยางเป็นแผลแล้วคนมันยางมันมืนล่ม
โอ้
ก็เลย
คือเขาเขาว่างข้างกันไปจังซี่มันหลายเส้นโพด
ครับ ครับ แล้วบ้านงานเป็นบ้านงานยังสิจะตั้งจึงเสปุ่นตู้อยู่ปุ่น
<laughs>
มิกอยู่พี่ มันต้องใส่สายยาวเสียครับงานมางานอย่างเสียเพราะว่าบ้านเป็นบ้านใหญ่เรามันบางงานมันเข้าไปข้างในลึกหลายเสีย
อ๋อ ครับ
แล้วมันเขาต้องใส่สายยาวอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็ผมก็หลีกเลี่ยงบ่ให้มันฮ้อนนะนะคือ
อ่า
มันอยู่ใกล้แล้วมันฮ้อนตลอด
เอาไอ้บ่มีมอนิเตอร์บ่ บ่มีเนาะ
ก็ใส่อยู่
เอาไว้ใส่
ก็มีกันก็เอาตัวนี้มาขับมอนิเตอร์มันก็เป็น
เออแม่นแม่นแม่น
ตู้สิบนิ้วดอกสิบนิ้วจะ
ครับ
แหลมตองแปดซื่อนี่แหละ
ครับ บัดนี้ตั้งสองแถวนี้ไอ้ ฮู้ข้อดีมันบ่นี่หรือจั่งใด
บ่รู้ดอกข้อดีมันฮู้แต่ว่ามัน
เฮ็ดได้
มันประหยัดพื้นที่
ฮู้แต่ว่าเฮ็ดได้เห็นว่า
ครับฮู้แต่ว่าเจ้าเฮ็ดได้ผมได้เฮ็ดแบบนี้ คือตอนแรกมันมันขนยากอีหลีเด้
<laughs>
แต่คอกนี่ขยายคอกมายี่สิบห้าเซนน่ะพออยากตู้ส้มนี่ใส่ได้แล้วก็
อ๋อ
เสียงกลางลงมาทางล่างนั่นอยู่
ครับสองแถวคือเสียงเบสมันจะบ่ออกหลังเด้
ครับครับ
ข้างหลังมันจะเงียบเลย
งานอยู่
นี่
เจ็ตสกี
ข้างๆก็บ่ค่อยมี
เจ็ตสกีลังเทียนี่ข้างล่างก็ดังกว่าข้างหลังดังกว่าข้างหน้า
ครับ แต่แต่ข้างหน้าถ้าเราบ่เฮ็ดใส่ข้อดีตอนข้างหน้ามันจะหาย
ครับ
ถ้าตั้งสองแถวอ่ะ
ครับ
ครับ ครับประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังใหม่
ครับ
ว่าข้างหลังมันสิเงียบอีหลีบ่ เดี๋ยวได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเปิดเพลง นะครับ นี่เอ็นไฟเลย นี่ครับ อันนี้เบสไม่ออกหลังนะครับ ข้างๆก็ค่อนข้างเงียบ เนี่ย
ครับ
เงียบป่ะพี่
อ่าข้างล่างมันจะบ่ออก
เออข้างหลังบ่มาเลย
ครับ ถ้าเป็นเรื่อง
เออปานบ่มีเบส
ครับ มองได้อาบับมันจีมันจีดันทางหลังออกเบิดเลย
อ๋อตอนแรกเนาะ
ครับแต่แล้วก็ ระยะข้างหน้านี่ได้ได้บ่เกินแปดเมตร ถ้าเกินแปดเมตรนี่
หาย
กลางนี่ท่วมเลย กลางกลางผมนี่บางอย่างท่วมเลยล่ะกลางก็แบบนี่บางอย่างท่วมเลย
อ๋อ
แต่มันก็บ่ค่อยได้เปิดแฮงมาแด ส่วนมากจะเน้นปลาใส บอกเป็นส่วนมาก
อ๋อส่วนมากเน้นไม่
ครับเพราะว่าจะเป็นพวกงานวัดงานศพนี่ครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้เป็น
เอาเพลงเพลงบ่ค่อยได้เปิดบ่ ก็เปิดบ้าง
ช่วงสองสามปีนี้ก็เป็นจังซี่แหละมันไม่ค่อยมีงานบวชงานแต่ง
อ๋อ
มันมีแต่งานศพอย่างเดียวเลย
อ๋อ
มันมัน มันเลยไม่ค่อยได้เปิดทางมาได้
ครับ
จำย้อนน้องมันต่ำ
นี่ครับเบสไม่มาด้านข้างเลย
เราเมาต้องตาต้นเดิมจำไหม อยู่หน้าแม่ใบคิดเข้าป่าข้างหอนพอต่อยหมดแหงแย่หมดแดงอยู่หัวนอนที่เบาเป็นตอนและเป็นโตบ่ลืมนาง เล่นปักมาหลังโปกน้ำกัน ยามกลางวันเลยหดน้ำเอวบางเล่นมอนสันผ้าพับพยาเหงื่อย้อนทางหากผู้ไปสั่งยังช่วยน้องตักน้ำ อยากคู่ตีกองเห็นตาอยากคู่ตีกองเห็นตาคนงามยืนเบาอยู่ห้องอารมณ์ของน้องบ่คอยใจลอยยืนเซ่ออยู่นานใจลอยยืนเซ่ออยู่นานหลังสงกรานต์หักพังเอเล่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 มาสั่งเดเบื่อผู้ชายนั่งเสียดายความหักของจนแค่รถยนต์นั่งเย็นแสนนิ่มเตะเฮาทิ่มคือเห็ดพวกเนาหักพังย้อนเจ้าหลายสู่ นายแน่ หลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินข้าว หลังวันเอาน้องช้ำใจน่าดู พี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกำพัวน้ำตาไหลพัวรัก
เนี่ยนะครับ
หลังสองเอ กัน
อันนี้ฮอน
ตัดต้องข้อมูลเสนอรอบนี้กันละกัน
ได้ power horn เปิดไปครับ
ตัวไหนครับ
power horn เปิดไป
เปิดนะครับยังไม่พี่แนวนะครับ
เดี๋ยวนะ
เจ้ามอนิเตอร์คืออะไรวะ
เอาขึ้นแล้ว เอามอนิเตอร์มันต้องเอาสไลด์ขึ้นน้ำบ่
ครับแม่นครับ
เอาบ่
มันต้องกดอะไรผมจำอะไรกัน
บุญบ่สมอางคิดไปปวด
เดี๋ยวลองปิด
พอหาแท้แต่ว่า
อ๋อมัน
ครับ
มันมาพร้อมพี่เอบ่
ครับ
เอาเหรอ
ถ้าถ้าเอาอะไรลงมอนิเตอร์มันกับพรบ่
เอาเอียง
คือกัน เนี่ยมันมีตัวนี้แหละที่เขากดแต่ผมไม่ได้กดไอ้ไอ้ตัวพอดเนี่ยนี่แหละ
ทูมิก เอียงวะ
ที่เป็นตัวพอดนี่ยางนี่แหละเนี่ย
สเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสียบตึกรูปป่ะเนี่ย มอนิเตอร์ mono stereo เอาโอเคครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เสร็จแล้ว พี่เป็นได้พี่เสียงดีขึ้นป่ะนี่ครับ
ครับก็ เหลี่ยมกับดีกว่าเก่า กลางกับดีกว่าเก่า
เอาไล่รายละเอียดดีขึ้นป่ะครับ
ครับรายละเอียดก็ดีอยู่ครับ
อ๋อ ก็มีรายละเอียดนี่ก็มีเดี๋ยวเขาลองไหมเดี๋ยวมันค่ำแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพี่ไม่พี่
เนี่ยจะไหมนี่แหละ
ได้ครับได้ได้